นะครับ เกี่ยวกับงานไม้ไผ่นะครับ บ่ว่าสิเป็นบันได ซุ้มไม้นะครับ หรือว่ากระท่อมนะครับ สั่งเพิ่นได้นะครับ อยู่นี่ นะครับ พ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งอันกระท่อมไม้ไผ่กับผมนะครับ นี่ ผ่านมานะครับ อยู่ที่อำเภอพยุห์นะครับ
รีวิวให้หมด ดูข้างในค่ะ พร้อมนอนเลย
นี่นะครับ
ตั้งแล้วก็พร้อมนอนได้เลยนะ
นี่ เฮามาชมนำกันนะครับ โอ้
ไปตั้งในสวนในไร่ ในนา เย็นสบาย มี
ดูสิ
มีหน้าต่าง
เอาดูข้าง ดู
ไปดูข้างใน
เบิ่งข้างในนะครับ โอ้
นอนได้เลย มีหน้าต่างด้วย มีหน้าต่างสามทิศเลย
ครับ ฝ้านะครับ บุอย่างดีนะครับ นี่ นี่นะครับ ผู้ใดสนใจเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้นะครับ เจ้าของร้านโทรมาโดยตรงเลยนะครับ เขาเฮ็ดอยู่นี่เลยนะครับ ช่างฝีมือนะครับอยู่นี่ เสียดัง นี่นะครับ ซุ้มก็มีนะครับนี่ นี่นะครับ
ไปดูหลังนู้นที่เขาทำเสร็จแล้วนะคะ
ไป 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 ไปดู นี่นะครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้โห
นั่งกินเหล้าในนาในทุ่งนา
นั่งกินข้าวก็ได้ ไม่ต้องนั่งกินเหล้าหรอก
ไว้ในทุ่งนา
นี่นะครับ สไตล์ลูกทุ่ง ลูกทุ่งนะครับพ่อแม่พี่น้อง ฝีมือนะครับ นี่ เตียงก็มีนะครับ ครับ เตียงนะครับ ราคาย่อมเยานะครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเบอร์โทรนะครับ เดี๋ยวผมจะให้บอกนะครับ แล้วก็ติดต่อเพิ่นโดยตรงนะครับ ผู้ใดอยู่ในเขตนี้หรือผ่านไปผ่านมานะครับ อยู่อำเภอพยุห์นะครับ ไอ้ไม้ไผ่นะครับ เกี่ยวกับงานไม้ไผ่นะครับ บ่ว่าสิเป็นบันได ซุ้มไม้นะครับ หรือว่ากระท่อมนะครับ สั่งเพิ่นได้นะครับ อยู่นี่นะครับ เพิ่นเฮ็ดอยู่นี่ล่ะครับ สั่งอีหยังก็ได้ว่าซั่นเถาะ ตามใบสั่งเลยว่าซั่นเถาะ นี่นะครับ
แบบใหญ่ก็ได้
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้อง ช่างเพิ่นเนาะครับ เอาแบบมาให้เพิ่นก็ได้นะครับ โทรมาปรึกษากันก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้อง เบอร์โทร เบอร์โทร
085
085
023
023
3680
3680 นะครับพ่อแม่พี่น้อง ชื่อจะไหนชื่อน่ะ
สมปรารถนา
สมปรารถนา ปะ
เจอไม้ไผ่
ปาดเนาะครับ ชื่อเพิ่นเนาะครับ